ทุกคนฮะพี่มีคำถามจะมาทายทุกคนนะฮะระหว่างโจรที่1แล้วก็โจรที่2นะครับทุกคนคิดว่าใครคือพี่หนิงนะครับทุกคนตอนนี้พี่หนิงได้ปลอมตัวมาเป็นโจรแล้วนะครับทุกคนนะ
ฮ่าฮ่า
ระวังตัวไว้ด้วยแล้วกันนะครับ
ฮ่าฮ่าฮ่า
จะมีคนไทยถูกไหมนะวันนี้นี่ระหว่างโจรตัวที่1 แล้วก็โจรตัวที่2นะครับผมกฎของเราก็เหมือนเดิมเลยนะครับผม
นะครับ
stop คลิปแล้วก็เขียนเลยนะครับผมว่าเลข1หรือว่าเลข2นะครับทุกคนนะเดี๋ยวพี่ให้เวลา3วินะครับทุกคนในการทายนะทุกคนนะอย่าโกงกันนะครับขอแค่นี้ว่าอย่าโกงกันนะครับทุกคนเนาะใครที่ทายผิดก็ไม่เป็นไรนะครับเนาะไม่ได้แบบดูโง่หรอกทุกคนเนาะ
นะครับ ใช่
ทายไปเลยนะครับทุกคน
ถ่ายสนุกสนุกนะ
เอาสนุกนะครับทุกคนนะโอเคระหว่างโจรหมายเลข1กันแล้วก็หมายเลข2นะครับทุกคนคิดว่าตัวไหนครับผม
ไหนดีนะ
ก่อนอื่นก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะครับผมทุกคนอัย่าลืมด้วยนะ
ใช่แล้วคร บ ฮ่าฮ่า
เดี๋ยวพี่จะเฉลยแล้วนะ
เฉลยแล้วนะ
1 2 3 เย้ยทุกคนคิดว่าตัวไหนครับระหว่างหมายเลข 1 และหมายเลข 2เดี๋ยวเราจะลองฆ่าโจรดูนะครับผมว่าเราจะฆ่าตัวไหนดีนะ2หรือ1ดีนะเอาเป็น1แล้วกัน1แล้วกันนี่ตีไปเลยตีไปเลยตีไปเลยเอ้ยโอ้โหตัวนี้มีของเยอะด้วย
ข้าม ตัวไหนตัวไหนดีนะ ฮ่าฮ่า
ของเขาเยอะมากทุกคนแสดงว่า
ใช่
ตัวที่1คือพี่หนิงนะครับทุกคนนะส่วนตัวที่2ก็คือโจรโง่ๆจากป่าอะไรก็ไม่รู้เนี่ยโจรธรรมชาตินะครับทุกคนนะ
เย้ เฮ้
นี่คำตอบก็คือหมายเลข1นะครับผมมีใครทายถูกกันบ้างนะครับอย่าลืมกดไลค์ด้วยนะ
ใช่แล้วครับมีใครทายถูกบ้าง นี่ดูโจจิ๋ว
ใช่แล้วโอ้ยโจรจิ๋วอะโจรจิ๋วก็ตายดีอะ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 ตาย
ยา ยายา
<laughs> โอเคครับทุกคนไปดูกับ Minecraft กันเลยดีกว่านะครับไปเลยฮ่าฮ่าแต่ก่อนที่จะไปดู
ไปเลย
Minecraft นะครับพี่มีแอปมาแนะนำสำหรับใครที่เล่น Minecraft และเครื่องกระตุกเครื่อง lag หรือว่าแบตหมดเร็วนะครับนั่นก็คือแอป iClean ของเรานั่นเองเป็นแอปที่ลดขยะลบไวรัสแล้วก็ทำให้โทรศัพท์ของเราประหยัดแบตมากขึ้นนะครับวิธีใช้ก็ง่ายมากเลยนะครับทุกคนทุกคนสังเกตที่น้อง iClean ที่อยู่ตรงกลางดีๆนะครับเพียงแค่กดที่น้อง iClean น้อง iClean ของเราก็จะลบขยะที่ส่วนเกินออกมานะครับทุกคนรอน้องเขาคำนวณขยะให้เต็มก่อนนะครับถึงจะลบได้โอ้โหดูนี่สิขยะของพี่2จิกกว่าให้ตายเถอะขยะอะไรขนาดนี้เนี่ยโอ้ทุกคนเดี๋ยวพี่ต้องลบก่อนแล้วส่วนฟังก์ชันถัดไปนี่เลยสำหรับคนที่เล่นเกมทั้งวันนะครับแอป iClean ก็มีระบบเร่งความเร็วเกมด้วยนะครับเพียงแค่เลือกเกมแล้วกดเข้าไปเลยระบบก็จะเร่งความเร็วของเกมของเราแล้วฟังก์ชันถัดไปส่วนเครื่องใครที่มีไวรัสและกลัวเครื่องโดนแฮ็ก iClean ก็มีระบบสแกนไวรัสด้วยนะนั่นไงเครื่องพี่เจอแล้วหนึ่งจัดการมันเลยส่วนฟังก์ชันถัดไปสำหรับหลายๆคนที่โทรศัพท์แบตหมดไวนะครับ iClean ก็มีโหมดประหยัดไฟฟ้าอย่างแรงด้วยนะเพียงแค่กดไปที่ประหยัดไฟรอเครื่องโหลดแค่นี้โทรศัพท์เราก็ประหยัดแบตได้แล้ว
สำหรับใครที่ไม่มี ID Minecraft ทางแอป iClean ก็มีแจกด้วยนะ เพียงแค่ร่วมกิจกรรมของแอป ถ้าสะสมครบ 6 ภาพ ก็สามารถรับ ID แท้ Minecraft ไปได้เลย กิจกรรมนี้จะมีตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่ 26 พฤศจิกายนนะคะ
ส่วนวิธีการโหลดแอปเพียงพิมพ์ iClean เข้าไปเลยแล้วก็โหลดไปเลยนะส่วนใครที่หาไม่เจอเดี๋ยวพี่ทิ้งลิงก์โหลดไปที่ข้างล่างนะครับใครที่ใช้แล้วดีก็อย่าลืมให้5ดาวเขาด้วยนะเอ๊ะหวัดดีฮะทุกค นตอนนี้ผมอยู่ไหนก็ไม่รู้ตอนนี้ผมพลัดหลงมาจากฝูงนะฮะทุกคนนะคือตอนเนี้ยพ่อวัดได้เสกผมออกมาแล้วพ่อบดก็หายไปไหนไม่รู้อ่ะเหลือแต่ผมอยู่เนี่ยคนเดียวแล้วผมต้องทำไงต่อเนี่ยทีนี้ทุกคนดูดิสิเราถือของได้ด้วยเรากลายเป็นตัวจิ๋วไปแล้วไม่นะหรือว่าเราตัวจิ๋วเกินไปเนี่ยพ่อบดถึงทิ้งเราไว้ที่นี่เฮ้ยมันจะมีใครอยู่แถวนี้หรือเปล่านะไม่นะทุกคนเราใช้ชีวิตยังไงเนี่ยโอ้ยเฮ้ยไอตัวอะไรเนี่ยเฮ้ยนายอย่าเพิ่งไปอย่าเพิ่งไปรอเราด้วยนี่เราอยู่นี่เราอยู่ข้างล่างหาเราไม่เจอเหรอ
ฮะ ฮะ อ๋อโอเคอ้าวสวัสดีนาย
นี่แม่สงสัยเราตัวจิ๋วเกินไปเขาเลยหาเราไม่เจอ
มองไม่เห็น
โอ้โหดูสิทุกคนโอ้โหโคตรเนียนเนียนตามากโอ้โห
เออ ตัว
<laughs> เนียนมากเลยทุกคน
ตัวมันเล็กมากเลยนายเมื่อกี้มองไม่เห็น
เฮ้ยนายหลงฝูงมาเหรอ
ใช่เราก็หลงฝูงมาเหมือนกัน
เฮ้ยเราเนี่ยหลงฝูงมาเพราะบดเขาเสกเรามาแล้วเขาก็หายไปเลยอ่ะ
เราก็เหมือนกันเลย
เนี่ย ใช่เลยตอนเนี้ยคือนายจะร่วมเดินทางไปกับเราไหมอ่ะ
อ๋อโอเคได้
เพราะว่าเราตัวจิ๋วเหมือนกันเลยอ่ะดูสิ
ได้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 
โอ้ คือพ่อบดเขาต้องการตัวใหญ่ๆนะครับทุกคนนะเขาก็เลยทิ้งเราไว้ที่นี่นะฮะ
ใช่
โอ้โห
เราก็เดินมาเหมือนกันละนาย
เฮ้ยนายตอนนี้เรากำลังจะตายแล้วอ่ะเราเหลือเลือดอยู่2หัวใจอ่ะเนี่ยใช่แล้วเรากำลังจะตายเราหิวมากเลย
เอ้า ไปดิก็ไปหาของกินกันนาย
ไปเดี๋ยวเราไปหาอาหารกันดีกว่านี่
ไปไปไป
เราไปบินฟาร์มไม้ก่อนแล้วกันแล้วค่อยไปฆ่าสัตว์ทำอาหารดีกว่าไหม
ใช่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 
น่าจะ work นะนี่เนี่ยโอ้ เราสามารถบินได้ถือว่าดีนะฮะทุกคนนะถือว่าดีมากเลยนี่ถ้าเราบินได้ได้แบบอุ้ยดูดิตรงนี้มีเหมือนมีต้นส้มด้วยทุกคนมันกดได้ไหมอะได้ไหมทุกคน
โอ้ ใช่ ได้ไหม
เหมือนไม่ได้ทุกคนดูสิโอ้ไม่ได้
เอ้า ว่าจบละ
ไม่นะโอเคเดี๋ยวบินแล้วกันบินขุดโอ้โห บินขุดโคตรนานเลยให้ตายเถอะ
นี่ต้องทำอย่างนี้ นายก็ขึ้นไปบนต้นไม้สิแล้วค่อย้ขุดลงมา
โอ เอออย่างนั้นก็ได้ดีกว่าเดี๋ยวเราขอขุดตรงนี้ก่อนละกันนะขุดให้หมดก่อนขุดนานมากเลยเอ้ยข้างหน้ามันมีหมู่บ้าน ABC ด้วยดูสิ
ใช่เหรอ
นู่นน่ะไกลๆนู่นมีหมู่บ้าน ABC ให้เราด้วยว้าวโอเคเดี๋ยวเราค่อยแวะเข้าไปละกันนะเพราะว่าอุ้ยนึกว่าจะโดดลงมาแล้วตกโอ้โหโดดลงบล็อกไม่เจ็บด้วยเหรอ
ใช่
โอ้โคตรดีเลยนี่โอ้โหตัวนี้มันดีใช้ได้เลยนี่หว่า
เราทดลองมาแล้วเมื่อกี้
ว้าว
<laughs> ปะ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 
ตอนนี้เรามีบล็อกไม้อยู่จำนวน5อันแล้วนะครับทุกคนอย่างรวดเร็วแล้วก็เดี๋ยวเรา craft เป็นโต๊ะ craft แล้วก็พวกขวานกันแล้วกันนี่ตอนนี้เราก็ craft เสร็จแล้วเรียบร้อยแล้วนะครับผมเราได้ขวานกับ pickaxe ออกมานะฮะทุกคนนะเฮ้ยทำอะไรอะนาย
กำลังคราฟของอยู่
อ๋อนึกว่าทำอะไรนึกว่าขโมยของเราอยู่ในโต๊ะ
เนี่ยแล้วครับขวานน่ะ
craft
อ๋อเดี๋ยวในตัวคราฟมีของเลยเหรอ
<laughs> ไม่มีอะไม่มีอะไรเลยเรายิ่งไม่ค่อยมีของเฮ้ยจ้าจัดการเลยโอ้โหตัวเราฆ่าไก่ได้โดยง่ายดายเลยครับผมในการตีครั้งเดียวก็คือฮิตเดียวเลยสุดยอดเลยแล้วเราก็บินได้ด้วยเอ้า
เอ้ยมีไก่ด้วยนาย เออ นี่แน่ ไก่ไก่
ทำไมไก่มันหนีอ่ะใช้ขวานตีมันสิ
อืม
นี่ใช้ขวานตีทีเดียวก็ตายแล้วนี่ดูไว้ดูไว้โอ้ ตรงนี้มีบ่อน้ำด้วยทุกคน
อ้า
นี่เราจะไปยุ่งกับมันแล้วกันบ่อน้ำสวัสดีเจ้าไก่โอ
ว เออ้โอ้ยมีนี่ด้วย
อะไรมีแกะเหรอ
มีแกะด้วย
ว้าวเฮ้ยมันแกะอะไรเนี่ย
ว้าวเออ
เอ้ยใจเย็นใจเย็นตายซะตายซะโอ้
อืม อื
เนื้อแกะเนื้อแกะเนื้อแกะเราต้องการเนื้อแกะ
ม อื
โอ้โหเราต้องเดินเอาทุกคนแล้วก็โดดโอ้ยโดดตีไม่ได้
ใช่
สวยสวย
โอ้โห
นี่ฆ่าไปได้หมดแล้ว
เออ
นี่เราเกิดมาเพื่อเป็นนักฆ่าเฮ้ยดูเวลของเราสิแป๊บเดียวเราเวล1แล้วอ่ะโคตรไวเลย
ใช่จริงๆเร็วไวจริง
โอ้ ปกติกว่าจะเดินฆ่าสัตว์ได้แต่ละตัวที่แบบ <laughs> กว่าจะตายให้ตายเถอะ
เหนื่อย
โอเคเหนื่อยเลยอ่ะบอกได้เลยแต่ตอนนี้เราไม่เหนื่อยแล้วเราสบายแล้วทุกคน
เออ
สวยนี่เราจะ
เออ
ย่องไปไกลแล้วฟาดไปเลยนี่โอ้โหโอ้ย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 
เออ อะไรเหรอ
โอ้ยหัวเราไปติดอยู่กับใบไม้
ใช่เหรอ
<laughs> เกือบตาย
โหนาย
เลือดอยู่หัวใจครึ่งโอเคทุกคนเดี๋ยวเรานี่ไงมันมีเลวินอยู่ตรงนี้เดี๋ยวเราฟาร์มหินตรงนี้แล้วกันทุกคนนะไม่ใช่เลวินนี่หว่าเป็นแบบ เหมืองเล็กๆทุกคนมันเหมืองเล็กๆนี่ฝั่งนี้ฝั่งนี้เลยฝั่งนี้เลยทางนี้ทางนี้นี่ทางนี้ทางนี้ข้างหลังข้างหลัง
อยู่ตรงไหนอะนาย ทางนี้ใช่ไหม
ทางไม่ใช่ทางนั้นไม่ใช่ทางนั้นไม่ใช่ทางนั้นกลับมากลับมา
อ้าว อ้าวอ้าวอ้าว
<laughs> ทุกคนเห็นเขาไปจิ๋วๆอยู่นู่นอ่ะบินมาทางนั้นแหละทางนั้นแหละเห็นไหมเห็นเราไหมเนี่ยเห็นเราไหมเนี่ย
อ๋อโอเคไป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 
นี่ โอ้โหตัวมันจิ๋วมากทุกคน
จิ๋วแบบมองไม่เห็นน่ะ
<laughs> คือเขาต้องบินอยู่กลางอากาศอะมันถึงจะเห็นเพราะว่ากลางอากาศกับตัวเขามันคนละสีกันอย่ายืนข้างกำแพงนะระวังกำแพงบดขยี้ตายนะ
รู้แล้วรู้แล้วรู้แล้ว
นี่โอเค
ชิบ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 
โอ้โห โอ้ยเราก็เริ่มได้เวลไปเยอะแล้วทุกคนนะเราเป้าหมายของเราก็คือการที่เวล4ให้เร็วที่สุดนะครับเราจะได้ตัวปกตินะเผื่อพ่อมดเขาตามหาเรานะครับแล้วเขาก็จะอาจจะเห็นเราก็ได้ไงแล้วเราก็แบบเอ้ยตัวโตแล้วนี่ว่ารับไปดีกว่าอะไรแบบนี้ไง
ใช่ใช่แล้วใช่แล้ว
เขาอาจจะรับเราไปเลี้ยงใหม่ก็ได้ไม่แน่นะเพราะว่าตอนนี้เราตัวเล็กเกินไปเขาเลยไม่รับไง
อ๋อ
ใช่ใช่เราเริ่มเวลเยอะแล้วทุกคนตอนนี้เราเวล3กว่าแล้ว
ชิบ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 
นี่บิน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 โอ้โห ในนี้เหมือนจะไม่มีเหล็กไม่มีอะไรเลยมีแต่แบบมีแต่ถ่านใช่ไหม
มีแต่ฐาน
อ๋อ
ใช่เราก็เห็นแต่ฐานเมื่อตะกี้เนี่ย
ให้ตายเถอะ โอเคเราต้องขอเพิ่มเลือดก่อนแล้วกันนะครับตอนนี้ในการเราต้องทำอาหารนะครับทุกคนเนาะ
ในการ ใช่ เราต้องขุดหิน
เดี๋ยวเราไปฟาร์มไม้ด้วยโอเคอุ้ยมันมีไม้ตรงนี้ด้วยทุกคนโอ้อุ้ยเกือบแต่เผาอาหารออกมาเลยดิฉันเลือกนายวันนี้จึ๊บแล้วก็เดี๋ยวเราจะเผาไปเลยนะครับผมเผาเนื้อแกะเอ้ยมันมีหมูด้วยทุกคนมีหมูเปื้อนโคลน
ใช่เหรอ
นี่
เออ
โอเคเอาเนื้อหมูไปล้างสักหน่อยนึงนี่ไม่ได้เกี่ยวอะไรกันเลยโอเค
นี่
นี่นิงอยู่ไหนอะ
อยู่นี่ไง
โอเคดีดีดีอยู่แถวนั้นไปก่อน
โอ้ยเสียงหาย <laughs> ชิบ
โอ้ยโอ้ยเอา เราบินติดเมื่อกี้บินติดอะไรวะ
เอาเหรอ
บินติดอากาศเหรอ
อ่ะ
<laughs> เมื่อกี้มันบินแล้วแบบมัน
<laughs> ชิบ
ค้างๆอะทุกคนมันบินติดอากาศหรือไงไม่รู้
ใช่เหรออ๋อบั๊กแน่ๆเลย
โอเคแล้วเราทิ้งไปเลยกันแล้วกันของพวกนี้ไม่จำเป็น
นี
นี่
่
อุ้ยมันมีเหล็กตัวนี้เพียบเลย
ใช่เหรอ
นี่เราไปทำดาบเหล็กได้เพราะว่า original ของเราคือดาบเหล็กนี่โอ้ของดีของดีเราจะไปเผาได้ทุกคน
อ๋อ
original คืออะไรคือดั้งเดิมของเรานะครับปกติไอตัวเวกพวกเนี้ยมันจะถือดาบเหล็กถูกไหม
อ๋อ
นั่นแหละใช่ใช่พอเราถือดาบเหล็กใช่ป่ะเราก็จะดูโหดขึ้นแล้วก็ตีแรงขึ้นมันจะเป็นอันตรายมากเลยเพราะว่ามันตี2หลอดครึ่งเลยนะ2 หัวใจครึ่งเลย
โอเค อ๋ออย่างนี้นี่เอ
ถือว่าเป็นตัวอันตรายที่มากๆเลยทุกคน
ง
ครับ
ชึบ
มันจะไม่มีอะไรนะครับเป็นป่าแบบป่าดินแล้วก็ป่าไอเนี้ยป่าซากุระนะครับทุกคนนะ
ป่าซากุระสวยมาก
ใช่ใช่มันก็ดูสวยมากครับทุกคนเดี๋ยวตอนนี้ต้องเผาเหล็กก่อนแล้วกันทุกคนนะ
ปึ๊บ จึ๊บ
ทำมาสัก2อันแล้วกันจะได้เผาเร็วๆอันนี้ไปครึ่งหนึ่งอันนี้ไปครึ่งหนึ่งอย่างละ11นะครับทุกคนแล้วก็อันนี้มาแล้วก็ใส่ไปเลยใส่ไปเลยนี่แหละสุดยอดเลยทุกคนเดี๋ยวเราไปล่าสัตว์สักหน่อยหนึ่งแล้วกันทุกคนเพราะว่าอาหารตอนนี้ไม่น่าจะพอกลับมาเหล็กเราก็น่าจะเผาเสร็จแล้วแหละทุกคนนะเดี๋ยวเราไปดูที่หมู่บ้าน
ชึบ โอ๊ย โอ๊ยตกใจ
ABC มีอะไรหรือเปล่านะมีม้าตรงนี้ด้วยแล้วก็มีแกะมีวัวโอ้โหก็พร้อมเลยทุกคนเหมือนแบบไบโอมตรงนี้จะเป็นป่าที่แบบล้อมรอบไปด้วยซากุระทุกคนดูเห็นปะ
อ๋อ
แล้วตรงที่ทุ่งเราอยู่แบบเหมือนแบบอยู่ตรงกลางพอดีอะเหมือนเป็นบ่อน้ำอะเฮ้ยดีตรงนี้นี่ตรงนี้มันมีขนมปังให้เราด้วยทุกคนขอฟาร์มไม้จากหมู่บ้าน ABC ก่อนนี่โอ้ไม้ rare ที่สุดทุกคนนะอันนี้คือไม้ rare ที่สุดนะเพราะว่าเราขุดจากหมู่บ้าน ABC เลยนะเว้ย
ไม่แล <laughs> อ๋อขุดจาก
<laughs> ชาวบ้านเนี่ยโอ้จะเอาไม้ฉันไปทำไมเนี่ย
ขุดบ้านฉันทำไมเนี่ย
ไม่ได้หรอกนะไม่ได้หรอกนะฉันขอยืมหน่อยแป๊บนึงนะเดี๋ยวฉันคืนในชาติหน้า
จึ๊บ โอ้โหในชาติหน้าเลยอ่ะ
<laughs> ถ้าชาติหน้าฉันเกิดมาเป็น NPC เดี๋ยวฉันคืนแล้วกันนะ
<laughs>
โอเคปลามาตอนนี้แล้วก็ทำเคียวใช่ปะมันถึงจะขุดไอ้ข้าวเร็ว
อ๋อใช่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 
ทำเคียวนะครับทุกคนปุ๊บนี่เห็นไหมมันจะขุดเร็วมากเลยยิ่งเป็นเพชรนี่ยิ่งแบบโอ้โห speed อะ speed จัดอะทุกคนตอนนี้ก็จะตอนกลางคืนแล้วเหรอเนี่ยอย่างไวเลยโอ้โห
ใช่
ไวจัดไวจัดโอเค
แต่ว่าตอนกลางคืนก็ไม่เป็นไรหรอกเพราะว่าเราไม่โดนผี
เดี๋ยวเราเอาขนมปังไปฝากแล้วกันอ๋อเราไม่กลัวผีด้วยใช่ปะ
เราไม่โดนผีกัด ใช่เราไม่โดนผีกัด
โอ้ ว่ะพวกผีไม่แบบไม่ยุ่งกับเราด้วยทุกคนเพราะว่าเราเป็นพวกเดียวกัน
โหเราเจอรางรถไฟด้วยนาย
ใช่เหรอเราไฟใต้ดินอะนะ
ใช่
ว้าวของดี
โห
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวเราเอาขนมปังไปฝากแป๊บนึงเราขอฟาร์มแป๊บนึงฟาร์มเสียให้หมดอย่าให้เหลือเพราะว่าตอนเนี้ย
สุดยอด โอเค
NPC เขาไม่กินหรอกมั้งเนาะมีแต่เราเนี่ยที่กินเดี๋ยวเรากลับไปที่ตรงที่จุดเดิมของเราหนิงไปตรงนั้นหน่อยสิไปตรงเดิมอ่ะไปเอาเหล็กก่อนหนิงไปอยู่ตรงไหนเนี่ยลงไปยังไงอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวจำไม่ได้แล้ว
โอ้ยเนี่ยได้แล้วทุกคนโอเคโอ้พร้อม
จำไม่ได้แล้วว่าลงไปยังไง
อ้าวซะงั้นโอ้โหแสดงว่าหลงทางกลับบ้านแน่ๆเลยพี่เชื่ออย่างนั้นโอเคแล้วก็ทำเป็นขวาน1อันทำเป็น
อ้าว ให้
pickaxe 1อันนะครับทุกคนนะ
ขุดขึ้นแป๊บหนึ่ง
แล้วก็
<laughs>
ทำเป็นดาบอีก1อันนะครับทุกคนแล้วก็น่าจะทำเป็นบวกอีก1อันน่าจะ
จึ๊บ
work นะโอเคหนิงมาเอาได้แล้วนะพี่มีอันนี้ให้พี่มีแบบอันนี้ให้1อันโอเคเหล็กให้9 อัน
จึ๊บ โอเค ได้เลย
จุบแล้วก็วางไว้ดิโอเค นี่ตอนนี้เราน่าจะพร้อมสู้กับพวกซอมบี้แล้วนะพี่ว่านะ
ไม่คือขุดช้ามาก
ใช่เหรอทำไมขุดช้าอ๋อ
กำลังจะขุดทะลุโลกไปไง
เอาวางข้างล่างเดี๋ยววางตรงพื้นอ่ะ
อ๋ออย่างนี้นี่เอง
โอเค เอาไปเลยโอเคแค่นี้เราก็มีอาหารกินได้ไม่จำกัดแล้วทุกคน
ว้าว
แล้วก็ตอนนี้เราเหลือแค่เลเวลนะครับทุกคนนะเราต้องเพิ่มเลเวลเร็วที่สุดเท่าที่เราจะทำได้เพราะว่าเราโหดยังไงล่ะโอเค
เราโหดยังไงล่ะ
ไอ้ skeleton โอ้ยโอ้ยอย่า
เฮ้ยระวังตายนะนาย
เฮ้ยอย่าโอเคเราไม่ห่วงเราไม่กลัว
เออแหละนาย
นี่เราโหด นี่ปุ๊บปุ๊บปุ๊บโอ้โหโอ้ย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 เราจะตาย
ชิบ
เรากำลังจะตายทุกคน
โอ๊ย ขุด
ตี
ขุด
ระเบิดไปเลยหนึ่งทีโอ้ยโอ้ยมาสู้กันสู้กันโอ้โหสู้กันมันมากนี่เป็นไงบ้างเหน่งขึ้นมาได้ยัง
ขุดขุด ยังเลย
โอ้ใช่จังเลยวะทำไมเป็นอย่างนี้เนี่ย
มันลึกไปหน่อยมันลึกไปหน่อย
โอ้ลึกจัดทุกคน ตอนนี้เราต้องตามหานี่แมงมุมเพียบเลยโอเคมานี่มานี่เดโดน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 อะไรอะไรมุมจะกัดเราทุกคนกัดไม่ถึงด้วย แมงมุมเป็นสัตว์ที่โดดได้นะครับทุกคนนะ
มาแล้วนาย
ถือว่าดีถือว่าดี
เข้าไปเลย
บอกได้เลยว่าเราโหดมากทุกคนนะเราจุกได้ด้วยว่ามันตียิงเราก็ได้แค่หลอดครึ่งเองทุกคนไม่ได้เยอะอะไรเลย
ใช่เหรอ
creeper ก็ตายได้นะจ๊ะโอ้โหตอนนี้เราเลเวล7แล้วครับทุกค้นแล้วเราจะลองเทียบกับหมูดูนะครับว่าตัวเราใหญ่ขนาดไหนนะอุ้ยทุกคนดูดิตัวเราเท่าหมูไปแล้วทุกคน
โอ เค นะ ใช่เหรอโอ้โห
ดูดิ โคตรเจ๋งเลย
น่ากลัว
นี่ตีซะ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 โอ้โห
ตัวใหญ่ ตัวใหญ่บ้าก
อยู่ไหนวะเนี่ย ตายตายโอเคอู้ซอมบี้เกิดเพียบเลยทุกคนมันกัดเราไหมเนี่ยไม่กัดละโอเค
ชิบ โอเค
ตอนนี้ตัวเราเกือบเท่า skeleton ละน่าจะประมาณเวล10แล้วถึงจะเท่า skeleton นะทุกคน
ใช่เหรอ
ใช่โอ้โห
อ๋อ
โอ้ยโอ้ย โอ้ยโอ้ยเกือบตาย
นายหนีก่อนนายหนีก่อนอย่าเพิ่งไปสู้กับมัน
ต้องหนีต้องหนี ไม่หนีไม่ได้
<laughs>
ตายแล้วหนึ่งโอเคสวย
ไม่งั้นมองเท่งนะนาย
ตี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 ได้อยู่ตีได้อยู่จะปั๊บปั๊บหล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 บนั่นมือ sniper
นี่นายเราไปฟาร์มเหล็กมาให้นายด้วยเอาทำชุดคอร์สได้ด้วยไอชุดคอร์สวะ
นี่ เฮ้ยดีดีดี เอาไปเผาไปเผาโอ้ทำอะไรทำอะไร
ชุดเหล็ก
อ๋อชุดเหล็กเหรอได้ได้ได้โอเคดีดีดี
โอเค
นี่แหละถ้ามีชุดเหล็กก็ถือว่าดีนะครับทุกคนนะ
ใช่
แต่เราต้องบินขึ้นสูงให้พวกซอมบี้พวก skeleton ลืมเรานะครับทุกคนนะคือต้องให้มันลืมอ่ะเพราะว่าถ้ามันไม่ลืมมันจะแบบนี่ไงมันจะตีเรา
ให้มันลืมอ๋อ อ๋อ
โอเคกลับไปที่เดิมเหมือนป่านี่ก็สวยใช้ได้เลยเนี่ยทุกคนเนาะโคตรสวยเลยป่าเนี่ยบอกได้เลย
ใช่ สวยจริงอันเนี้ย
สวยจะจัดโอ้โหตอนนี้เราได้เหล็กเท่าไหร่แล้วหนิงมีปะเหล็กมีเท่าไหร่ละ
มี
โอ้ได้2เอง
นี่ไงเรากำลังคราฟไว้อยู่
ทำไมเหล็กได้น้อยจังอ่ะ โอ้
นี่ไงอ่ะ
โอเคโอเคไหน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 อยากได้ชุดอยากได้ชุดโอเค
นี่นาย เอาหมวกไปด้วย
หมวกมีแล้วอ่ะดู
โอเคไม่เป็นไร
ไปสังเกตเลยไปดูเราเลย
โอเคไม่เป็นไรพอดี
ตอนนี้คุณมีเท่าไหร่อ่ะมีเท่าไหร่มีอะไรบ้าง
ตอนนี้มีหมวกกับเสื้อ
โอเคมีบวกกับเสื้อทุกคนเดี๋ยวตอนนี้เราจะลองไปเทียบกับ
เดี๋ยวทำรองเท้าให้
skeleton ดูว่าตัวเราใหญ่เท่า skeleton ยังเฮ้ยดูดิเวล10แล้วตัวใหญ่เท่า skeleton เลยทุกคนดูดิ
ใช่เหรอ
เท่าเป๊ะๆเลยโอ้โหเนี่ยตัวเราเทียบเทียงกันได้โอ้โหสุดยอดดูดิเห็นป่ะโอ้โหเรานี่เผ่าพันธุ์เดียวกันแล้วทุกคนเราไม่ตัวจิ๋วต่อไปทุกคนดูดิดิ
โอ้ my god ชิบ นายเอารองเท้าไหม
ตัวสูงกว่า creeper อีกฮะรองเท้าก็เหรอเอามาอยากได้อยากได้อยู่โอเค ไหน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 นี่อยู่ดิอยู่ดิ
มาที่เดิมนะ นี่อ่ะ
เอามา
จมน้ำ จมน้ำแป๊บนึง
เอารองเท้าจมน้ำเฉย
<laughs> นี่อ่ะ
ไปเวลได้แล้วนะนายเนี่ยไปเวลได้แล้วนะ
นาย
เวลน้อยแล้วนะนายเนี่ย ไอ้หนิงพี่เจอนี่แล้วโอ้โห
ไป เจออะไรเหรอ
ตก มันเจอยักษ์แถวนี้เอ้ายักษ์หายไปแล้วดูไอ้เจ้ายักษ์มันหายไปแล้วมันเจออยู่เมื่อกี้
ใช่เหรอ เงีย ยำไปเลยไปฆ่ามัน
มันเป็นยักษ์เขียวนี่ไงเนี่ยเจอยักษ์เขียวแล้วเห็นไหม
ไหนอ่ะ
นี่ยักษ์เขียวตีได้ปะตีได้ตีได้ โอ้โหเกือบตายโอ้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 ยยิงเรายิงเรายิงเรา
เออ
หนีก่อนหนีก่อนหนีก่อน
นี่ก่อน
หนีก่อนทุกคนหนีก่อน
อย่าไปตีมัน
โอ้โหเยอะจัดเลยดูดิยักษ์เขียวนี่พวก
เอ้าแต่ว่าเราตีได้เราตีซอมบี้ได้
ตีตี ตีโอเคโอ้โหเกือบตาย
เออเออเออ
กินก่อนกินก่อน
เออ
โอเคไปดูยักษ์เขียวมันจะไล่ล่าเรา แต่ยักษ์เขียวมันตีเราแรงใช้ได้เลยนะทุกคนอุ้ยยักษ์
เออเออ
drop diamond เหรอ
ใช่เหรอ
เคดูดิทุกคนดูดิเดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวค่อยลงไปเก็บแป๊บนึงใช่ diamond ป่าวะ
โอเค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 
ยักษ์ drop diamond จริงด้วยทุกคน
ว้า น่าสนใจนะเนี่ย
ไอ้ไม่ใช่ diamond ที่บอกโอ้โหมันคืออะไรวะเนี่ยไม่รู้แต่มันไม่ใช่ diamond โอ้โหดูผิดมันเหมือน diamond เลยทุกคนดูดิอะไรวะเนี่ยเดี๋ยวพิมพ์มันมีไหมมัน
อ้าวเหรอจบแล้วโอ้โห ฟิว
craft อะไรได้อะเนี่ยไอ้ผมไม่รู้อ่ะ ทุกคนเหมือนตอนเนี้ยเราก็ตัวโตมากๆแล้วทุกคนนะเดี๋ยวเราไปเวลเพิ่มอีกสักหน่อยนึงแล้วกันนะให้เวลประมาณสัก 50แล้วกันทุกคนเดี๋ยวเราจะลองเอาไปเทียบกับชาวบ้านดูนะว่าตัวเราจะใหญ่ขนาดไหนนะฮะทุกคนนะ
นี่แน่ โอ้ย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  ใช่ใช่ใช่ ใช่แล้วครับ
ทุกคนดูนั่นสิโอ้โหนั่นมันเวกเตอร์ยักษ์โอ้โหตัวเบ้อเร่อเลย
นี่แน่ นี่แน่ นี่แน่
โอ้โหทุกคนดูสิเห็นปะ
นี่แน่
คือพี่หนิงคือตัวเบ้อเร่อเลยเว้ยผมคิดว่า Wither โอ้โห Wither ตัวยักษ์อ่ะโอ้โห Wither 3หัวแต่มันไม่ใช่ไง
เลยฉันตัวใหญ่มากฮ่าฮ่า
โอ้ตัวใหญ่มากเลยทุกคนนี่ไง อันนี้คือเวก original นะครับทุกคนก็คือการตีธรรมดา
ใช
<laughs> นี่คือแบบเขาจะมีดาบเหล็กเป็นประจำอยู่แล้วนะเวก
่ ชึบ
original นะครับเขาจะมีดาบเหล็กปกติอยู่แล้วแล้วเราก็ตัวใหญ่มากๆเลยทุกคน
ใช
นี่แค่เวล50วะเนี่ยถ้าเวล10,000จะขนาดไหนดูดิอุ้ยตัวเราใหญ่กว่าบ้านอีกทุกคนดูดิแต่ถ้าเราแบบบินแล้วเราก็จะวิ่งเร็วมากทุกคนโอ้โหดูดิเด้งเด้งเด้ง
่ จริง ใช่เหรอ ชึบ ฮะ โห
เราบินขึ้นมาขนาดนี้เลยเนี่ย
ไอ้ไหน
ทิ้งดิ่งนี่เป็นไงเป็นไงเป็นไงโอ้โหตัวเราใหญ่มากเลยทุกคนดูดิ
โอ้
คือแบบตัวเราใหญ่พอๆกับบ้าน
ดูดิ
ABC เลยอ่ะโอ้โหใหญ่จัดๆเลย
กิน NPC ไปดี
โอ้โห แม่ผมอยากหาลังโจรสักลังหนึ่งเพื่อฆ่าพวกโจรด้วยนะเนี่ยทุกคนคือพวกเขามันทิ้งเราอ่ะ <laughs> แต่ขี้เกียจหาไม่เป็นไรหรอกเดี๋ยวเราไปเวลอีกสักหน่อยนึงแล้วกันนะให้ได้ประมาณ
ชึบ ชึบชึบ ใช่พวกเขาทิ้งเรา
10,000 แล้วกันนะครับเราจะได้ดูว่าตัวเราใหญ่สุดได้ขนาดไหนนะทุกคน
แล้วครับ ใช่แล้วครับผม
ทุกคนนะตัวเราก็เลเวล 10,000 ไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับทุกคนอาจจะสังเกตว่าตัวเท่าเดิม
โห ดูดิ อ่ะใช่เหรอ
<laughs> ใช่ไหมมันเหมือนตัวเท่าเดิมเลยแต่มันไม่ใช่นะครับทุกคนนะถ้าเทียบกับหมู่บ้านเห็นไหมตัวเราใหญ่กว่าหมู่บ้าน2เท่าเลยนะตัวใหญ่กว่าบ้าน ABC เนี่ย 2 เท่าเลย
ดูดิดูดิเนี่ยยืนข้างบ้านเนี่ยดูดิ
ไหนใช่ตัวใหญ่มากเลยทุกคน
ใช่ แล้วตัวใหญ่มาก
เนี่ยแล้วเราก็ปีนต้นไม้ได้สบายสบายด้วยนี่ตามมาตามมาทางนี้เราบินตามมาบินตามมาเร็ว
โอเคโอเคโอเค
บินตามมาบินตามมาเดโอ้โหบินโอ้
โอเคโอเค แล้วประเด็นคือบั๊กด้วย
ทุกคน บักอะไรอ่ะ
บั๊กโหลดแมปไม่ทัน
มันโดดแบบโอ้โหดูดิทุกคนเหมือนเราจมแมปไปแล้วนี่ไงเนี่ยมาแล้วมาแล้ว
อ้า ไม่นะ
เอ้ยเรายังไม่สุดกับป่านี่กันเหรอเนี่ยเอ้าเรากลับมาที่เดิมต้องไปเฉยเลยอันนี้เนี่ยนี่หนิงอยู่นี่หนิงอยู่ข้างหลัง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 
ที่เดิมเหรอ อ๋อ
นี่ดิ
โอเค
โอเคเราจะตามหาบ่อน้ำดูดิ
โอ้ยนี่ไงบอกนะ
คือตัวเราจมน้ำได้ไหมเอ้ยยังจมได้อยู่นะดูดิ
บรุงบรุงบรุง
ตัวเรายังไม่ได้ใหญ่ขนาดนั้นทุกคนคือแบบเวกมันเป็นสัตว์ตัวเล็กอยู่แล้วอ่ะ
ใช่ มันเป็นสัตว์ตัวเล็กแล้วทีนี้พอมันตัวใหญ่มันก็เลยดูแบบตัวเล็กๆไง
ใช่ โอ้ เอ้ยแต่พอลงไปใต้น้ำดูดิแล้วเราจะบินไม่ได้เว้ยไอ้บินได้ด้วยเอ้าเมื่อกี้ทำไมเราบินไม่ได้วะ
อ้าว อ้าว
<laughs> หลอนแล้วหลอนแล้วโอ้โหให้ตายเถอะ
อ้าว <laughs>
ถือว่าเวกมันโหดใช้ได้โอ้ยเรากำลังจะตาย
โอ้ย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 
เรากำลังจะตายเราเลือดจะหมด
ทำไมอ่ะอ้าว
เลือดจะหมด
โอ้ยนายทำไมนายไม่กินอาหารล่ะ
เราหิวเราหิวเราลืมกินอาหาร
โอ้โหจบแล้ว
จบแล้วโอ้โห
จบแล้วโอ้โห
โอเคทุกคนก็เหมือนมันจะไม่มีอะไรแล้วนะครับทุกคนนะ
ย ใช่
ทุกคนคิดยังไงบ้างครับสำหรับเวกตัวยักษ์นะครับทุกคนนะทุกคนคิดว่ามันเก่งหรือเปล่าครับทุกคนคิดว่ามันสะดวกหรือเปล่าครับทุกคน
ใช่แล้วครับ
พี่คิดว่ามันสะดวกมากเลยนะแถมบินเร็วด้วยช่วงแรกอ่ะ
โคตรไว
ตีพวกแบบพวกสัตว์ทีเดียวตายแล้วเราก็มีอาหารอย่างรวดเร็วแล้วเราก็เวลอย่างรวดเร็วเลยทุกคน
แล้วฟาร์มแป๊บเดียวเอง
ใช่ใช่ใช่โอเคครับทุกคนเดี๋ยวคลิปนี้พี่ขอไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับผมนะใครที่ชัอบเวกก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด
ใช่แล้วคร บ
Subscribe ด้วยนะครับทุกคน
ใช่แล้วครับผม
แล้วก็คำถามต้นคลิปนะครับใครที่ตอบถูกก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะ
ใช่แล้วฮ่าฮ่
ส่วนใครที่ตอบผิดก็ part หน้าแล้วกันนะโอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะครับผมสำหรับวันนี้ bye bye ครับทุกคนเวกยักษ์ครับทุกคนนะ
บายบา ย ฮ่าฮ่า
ฮ่าฮ่าฮ่า